พ่อเพื่อนคนนี้ daddy โคตรโหด แสงสีทองยามเย็นอาบไหลทั่วห้องนั่งเล่นอันกว้างขวางของคฤหาสน์ตระกูลลีออน โซฟาสีครีมตัวใหญ่ดูจะกลืนกินฉันเข้าไปทั้งตัว ขณะที่สายตาของฉันจ้องมองออกไปนอกหน้าต่างบานสูง ภาพสนามหญ้าสีเขียวที่ตัดแต่งอย่างเป็นระเบียบดูสงบเงียบผิดกับหัวใจของฉันที่กำลังเต้นระรัว มิกกี้ออกไปธุระข้างนอกแล้วเหรอ เสียงทุ้มนุ่มลึกที่ดังขึ้นด้านหลังทำให้ฉันสะดุ้งสุดตัวราวกับถูกไฟช็อต ฉันหันไปมองเจ้าของเสียงช้าๆผู้ชายในเสื้อเชิ้ตสีขาวที่ปลดกระดุมเม็ดบนออก เผยให้เห็นแผงอกแข็งแรงและผิวสีแทนที่ดูสุขภาพดี เขาคือคุณลีออนพ่อของมิกกี้เพื่อนสนิทของฉันและเป็นเจ้าของคฤหาสน์แห่งนี้ เขาเพิ่งจะก้าวพ้นวัย 40 มาไม่นาน แต่ร่องรอยของกาลเวลากลับไม่ได้ทำให้ความหล่อเหลาของเขาลดลงเลยแม้แต่น้อย กลับกันมันยิ่งเพิ่มเสน่ห์อันน่าค้นหา ทั้งแววตาคมกริบที่ดูเจ้าเล่ห์แต่ก็แฝงไปด้วยความจริงจัง ผมสีเข้มที่เริ่มมีประกายเงินแซมอยู่บ้าง และโครงหน้าคมสันแบบลูกครึ่งไทยสเปน ที่ทำให้เขายิ่งดูเป็นผู้ชายที่ทรงอิทธิพลและน่าเกรงขามอย่างที่ใครๆต่างก็รับรู้ ใช่ค่ะคุณอา ฉันพยายามจะตอบด้วยเสียงปกติที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ก็รู้ดีว่ามันฟังดูสั่นเครือ มิกิให้หนูรออยู่ที่นี่ เดี๋ยวคงกลับมาแล้ว คุณลีออนเดินเข้ามาใกล้ช้าๆสายตาของเขาจ้องมองมาที่ฉันอย่างจงใจและไม่มีการหลบเลี่ยงใดๆราวกับจะสำรวจฉันทุกตารางนิ้ว การเคลื่อนไหวของเขานุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยพลังงานที่แผ่ออกมาจนทำให้ฉันหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมานอกอก เราก็อยู่ที่นี่มา2 เดือนแล้วนี่ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆแต่แฝงด้วยอะไรบางอย่างที่ฉันไม่เข้าใจ เริ่มชินกับที่นี่หรือยัง ฉันต้องมาอยู่ที่คฤหาสน์หลังนี้ชั่วคราวเพราะน้ำท่วมบ้านจนไม่สามารถอยู่ได้ มิกิรู้เข้าจึงขอให้พ่อของเธออนุญาตให้ฉันมาพักที่นี่ด้วย ในฐานะเพื่อนสนิทที่เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก ฉันรู้สึกเกรงใจคุณลีออนมากเพราะถึงแม้ว่าเขาจะดูใจดีแต่ก็มีบางอย่างที่ทำให้ฉันรู้สึกประหม่าและต้องระมัดระวังตัวตลอดเวลา ชินแล้วค่ะคุณอา ฉันตอบอย่างแผ่วเบา คุณอาลีออนกับมิกิดูแลหนูดีมากเลยค่ะ เขาไม่ได้ตอบอะไรเพียงแต่ทรุดตัวลงนั่งบนโซฟาอีกตัวที่อยู่ฝั่งตรงข้าม แต่สายตาของเขายังคงจ้องมาที่ฉันไม่วางตา ดูเหมือนนะว่าหนูจะยังเรียกฉันว่าคุณอาอยู่ ก็ ฉันอึกอักไม่รู้ว่าจะต้องตอบยังไงดี ก็มันเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอคะ ปกติที่ไหน เขาเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่ง ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้มองฉันเหมือนพ่อของเพื่อน ฉันสบตาเข้ากับเขาอย่างจังในที่สุด ดวงตาของเขาลุ่มลึกราวกับท้องทะเลลึกที่ฉันพร้อมจะจมดิ่งลงไป ความจริงแล้วฉันเคยแอบชอบเขามานานแล้ว ตั้งแต่ที่มิกิพาฉันมาที่บ้านครั้งแรกเมื่อหลายปีก่อน ฉันรู้ว่ามันผิดและไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง แต่ก็ไม่สามารถควบคุมความรู้สึกของตัวเองได้ หนู ฉันพยายามจะพูดอะไรบางอย่างแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน ชู่ เขาใช้นิ้วแตะที่ริมฝีปากของฉันเบาๆ ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น เขาก้มหน้าลงมาใกล้จนฉันสามารถสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นๆของเขากลิ่นหอมของน้ำหอมผู้ชายเจือจางทำให้ฉันแทบจะละลายไปทั้งตัว ฉันรอเธอมานานแล้ว เจ้ากระต่ายน้อย คำเรียกที่แปลกใหม่ทำให้หัวใจของฉันเต้นรัวอย่างบ้าคลั่ง เขารอฉันมานานแล้วเหรอหมายความว่าเขาเองก็มีความรู้สึกแบบเดียวกันกับฉันงั้นเหรอ แต่หนู ฉันพยายามจะพูดทวงอีกครั้งแต่ก็ถูกเขาขัดจังหวะด้วยการก้มลงมาประกบริมฝีปากลงมาอย่างรวดเร็วและนุ่มนวล ริมฝีปากของเขาอุ่นและนุ่มกว่าที่ฉันจินตนาการไว้มาก ฉันไม่ได้คิดจะขัดขืนใดๆกลับกันฉันกลับตอบรับสัมผัสจากเขาอย่างเต็มใจ ฉันโอบแขนรอบคอของเขาและจูบตอบอย่างเร่าร้อน คุณลีออนใช้มือโอบรอบเอวของฉันและดึงฉันเข้าไปหาจนชิดกาย ทำให้ฉันได้สัมผัสกับความแข็งแกร่งของร่างกายของเขา เธอนี่ รุนแรงกว่าที่คิดนะ เขาพูดเสียงกระเส่าขณะที่ผละจูบออกชั่วครู่ ดวงตาของเขาทอประกายแห่งความพอใจ คุณอา ฉันเรียกเขาอีกครั้งอย่างแผ่วเบา แต่ก็ถูกเขาขัดจังหวะด้วยสายตาที่ดุดัน ฉันบอกแล้วไงว่าให้เลิกเรียกแบบนั้นซะ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยอำนาจและเสน่ห์ เรียกฉันว่า Daddy คำว่า Daddy ทำให้ฉันหน้าแดงก่ำไปถึงใบหู ฉันไม่เคยคิดมาก่อนนะว่าจะได้ยินคำนี้ออกมาจากปากของเขา Daddy ฉันเรียกเขาด้วยเสียงที่สั่นพร่า เขาหัวเราะอย่างพอใจกับคำเรียกของฉัน ก่อนที่จะก้มลงมาจูบฉันอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นจูบที่ลึกซึ้งและเร่าร้อนกว่าครั้งแรกมาก เขาใช้มือข้างหนึ่งประคองใบหน้าของฉันไว้ อีกข้างหนึ่งสอดเข้ามาในเสื้อของฉันและลูบไล้ไปตามแผ่นหลังอย่างแผ่วเบา แต่ก็ทำให้ฉันรู้สึกราวกับถูกไฟช็อตไปทั้งตัว ฉันชอบที่เธอเรียกฉันแบบนั้น เขาพูดเสียงแหบพร่า และฉันจะสอนให้เธอรู้ว่าอะไรที่เจ้ากระต่ายน้อยควรจะทำเมื่ออยู่กับ daddy ของเธอ คำพูดของเขาทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกต้อนจนมุมอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นมุมที่ฉันเต็มใจจะถูกต้อนและยอมจำนนให้กับเขาแต่โดยดี เขาอุ้มฉันขึ้นมาในอ้อมแขนอย่างง่ายดายและพาฉันเดินขึ้นบันไดไปสู่ชั้นสองของคฤหาสน์ โดยที่สายตาของเขายังคงจ้องมองมาที่ฉันอย่างจงใจ ฉันจะทำให้เธอมีความสุข จนไม่อยากจะกลับไปที่บ้านอีกเลย คำพูดของเขาเป็นเหมือนคำสั่งที่เด็ดขาดและหนักแน่น ฉันไม่รู้ว่าอนาคตของฉันจะเป็นอย่างไร แต่ฉันรู้แค่เพียงว่าในตอนนี้ฉันอยากจะจมดิ่งลงไปในความลุ่มลึกของเขา และยอมรับในบทบาทที่เขาได้มอบให้ฉันในความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนี้
นิยายแต่งจบรอพบนักอ่านจำนวนไม่จำกัดมีเพื่อนชวนเพื่อนมีแฟนชวนแฟนควงแขนกันมามุงได้เลยค่ะ บอกเขาว่ามีนิยายที่แต่งได้หื่น ฮา บ้าบอคอระฆังกะละมังถังแตกและประสาทแดกมาก เผื่อเขาอาจจะหลีกไกลเอ้ย สนใจ แล้วอย่าลืมกดสับตะไคร้เอ้ย Subscribe ไว้คอยติดตามอัปเดตนิยายเรื่องใหม่นะคะ ขอบคุณจ้า อ๋อ และสำหรับใครที่อยากอ่านนิยายรสแซ่บจัดจ้านจนนิพพานสีชมพูแต่ยังไม่รู้วิธีการโหลดนิยาย คุณสามารถรับลิงก์ 6 ขั้นตอนสุดง่ายได้นิยายมาฟินได้ที่ไบโอ หรือศึกษาวิธีการนี้ได้ที่คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้อยู่ด้านล่างนี้นะคะ ขอขอบคุณอีกครั้งค่ะ ทุกท่านที่รัก